ฮัลโหล สบายดีเบิดทุกคน มาเด้อกินเฝอ เมนูเส้นๆ มื้อนี้เส้นอีกแล้วเด้อจ้า เฝอสูตรลาวๆ เนาะ ลาวฟู้ด ลาวสไตล์ โซยามิ แซ่บหลายพะนะ <laughs> อิ้ว มาจ้า นี่ โอ้ นู่น แนวกินเต็มโต๊ะ <laughs> กินกุ้มได้ 2 ทิศ <laughs> วีคเอนด์ มื้อลูกพักโฮงเฮียน รู้ทางเลาะ ไปเลาะใส่แล้วเฮาเนาะ ไปไหนไปกัน แค่มีเราก็สุขใจนะจ๊ะ นะจ๊ะ บ่ นี่ ลวก 32 กีบ แล้วก็ซี้นหมูนำลูก จัดการมันเลยนะจ๊ะ เนี่ย ผักมีแต่แนวหอมๆ หอมไปถึงลำไส้ อ้ายมักบ่ <laughs> อารมณ์ใดมื้อนี้มาอารมณ์ใด <laughs> กินหลายนอนหลายโพด กินแต่เส้น เมนูเส้นๆ อารมณ์เลยแบบเป็นเส้นๆ <laughs> อิ้ว ป๊าด แซ่บหลายบ่ลูกซะ คำใหญ่แท้ ฮะ แซ่บบ่ อ๋อ เฝอผัก เฝอผักเพื่อสุขภาพ <laughs> ผัวข้อยมักผักและถั่วงอก <laughs> จัดการมันพี่น้อง จัดการมัน อย่าให้มันจัดการเฮา เคิ่งถ้วยได้นะ <laughs> กินอิ่มนอนอุ่น กินแซ่บแท้ว่าเนาะ 32 กีบ ลงไปนะจ๊ะ หมูลวกนะจ๊ะ ลงไป ไอ้ ซี้นเปื่อย กระดูกข้างงัว ครบสูตรบ่ หมูลวกพร้อม เฝอซี้นเปื่อย หรือเฝอหมูกันแน่วะติ นี่เฝอลาวค่ะ บ่ได้คือหมากเล่นสดนะจ๊ะ เห็นบ่
I like tomato again.
เออ เอาบ่ลูก เอาหลายแล้วบ่ เอาอีกบ่
ใครกินเด้
เอา เอา แบ่งกันลูก มักหลายหมากเล่นนั่น มันนัวเด้ เอาใส่หยังกะนัว ใส่ขั่ว ใส่แกง ใส่อ้อกะนัว หมากเล่นน่ะ ส้มๆ หวานๆ นัวๆ แม่นบ่ อ่ะ ซิมเบิ่งก่อน พอดีบ่คะนี่ ว้า มีคุยกะปิอีก บ่เอาบักเผ็ดคุยกะปิก็ได้เด้ <laughs> ถั่วงอกคุยกะปิ ลูกสาวข้อย หมากเผ็ดสดจากโฟรเซนนี่ เอาออกมากินสดๆ นี่พี่น้อง นี่ เห็นบ่ คือตอนเก็บมาจากต้นใหม่ๆ เลยนี่ ออกมาปุ๊บกินปั๊บ เห็นบ่ ความสด <laughs> ຈະບໍ່ຂິວຂວັນເນາະ ເພາະວ່າເຮົາເດັດຂວັນມັນອອກ ເຮົາໂຟຣເຊິນອອກມາ ມັນກໍຈະສົດຄືຢູ່ຕົ້ນຄືເກົ່າ ບັກເຜັດນີ້. ມາ ຟັງສຽງລູກຂ້ອຍກິນ ແຊບຫຼາຍ.
I said a lot of spicy. I want more spicy.
ເປົ່າເຖາະແມ່ລູກ. ເຫັນບໍ່ ຂວດ ເອົາຂວດມາໃຫ້ແດດດີ້ ເຫັນໃຫ້ໄໝ?
ຂວດ
Star want more spicy ເດ້ ຂວດເຜັດ ຫັ້ນລະ ມາໃຫ້ແດດດີ້ລູກ. ນາງກິນເຜັດໆ ມາໄຂໃຫ້ລູກນະ.
I want more spicy.
<laughs> ລູກລາວ ລູກເຂົ້າໜຽວ ລູກລາວ ລູກເຂົ້າໜຽວ ບໍ່ເຜັດບໍ່ກິນ ຫັ້ນ ແດດດີ້ ເທກແຄແດ່. <laughs> ໄຂຂວດບັກເຜັດໃຫ້ລູກ. ລູກລາວແທ້ໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເກີດຢູ່ອາເມລິກາ ແຕ່ເລືອດລາວເລືອດຮ້ອຍ ເລືອດລາວເລືອດຮ້ອຍ ບໍ່ເຜັດບໍ່ກິນ. <laughs> ດຽວແດງຍັງຄືເຜັດຂຽວ ຈະບໍ່ເຜັດປານໃດດອກ ເຜັດຂຽວຊື້ມາແຕ່ຮ້ານຫວຽດ. ຄັນມັກເຜັດເຮັດເອງ ມັນແບບວ່າ ຫວາຍ ແຊບຮອດລາກພຸ້ນແລ້ວ. <laughs> ຍາມຮ້ອນກ່ອນກໍເຮັດເນາະ ເຮັດໄວ້ຫຼາຍໆ ເຮັດກຸ້ມເປັນ 2 ປີ ບັດເບິດ ເບິດຍາມໃດບໍ່ຮູ້. ນີ້ຊື້ມາເອັກຕາໄວ້ ສະບາຍເນາະ ເບິດກໍຊື້ກິນ ຍາມດຸກໍເຮັດໄວ້ຫຼາຍໆ ສະບາຍມາກ. ໂອ້ ຊິເຢັນແລ້ວໄປຕັກນ້ຳຊຸບໃສ່ຕື່ມນີ້. ມາເດີທຸກຄົນ ຈວດໆ ເນີ້ຍ. ໂອ້ ອໍ ສຸດຍອດເລີຍ.